ครับแล้วก็กระบวนหุ่นกระบอกดนตรีไทยหุ่นกระบอกนี่นะครับซึ่งเยาวชนด่านช้างสรรสร้างมาครับนี่ครับโอ้โหท่านครับสุดยอดเลยครับนี่คือความสุดยอดครับสุพรรณบุรีของเราครับแล้วสุพรรณบุรีครับโอ้ตื่นตาตื่นใจครับ โรงเรียนวัดด่านช้าง นี่ครับอาโหท่านโจหลุยครับของเรามาแล้วครับมีทุกรูปแบบครับ โอ้กวนข่าวเช้าวันอยู่วันนี้ Amazing เลยครับ Amazing แล้วสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมาก เป็นความภูมิใจของเด็กๆเลยนะครับรู้ว่าขณะนี้ได้แสดงนะครับและเวทีเคลื่อนที่ก็เป็นเวทีที่สมเกียรติเลยนะครับขอบใจครับเยาวชนคนดีสุพรรณครับนี่นะครับ นิยมไทยอย่างชัดเจนครับนิยมไทยครับ จากนั้นครับมนุษย์หินครับ 3,380 ปี